เอาวันนี้มาพูดถึงสสหื่นกามท่านนี้กันครับนี่คือสสปูอัดชยาภวานะครับถูกศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็สภ.เชียงใหม่ก็ได้ทำหนังสือถึงประธานสภาเพื่อขอตัวไปดำเนินคดีนะครับ ทางสภ.เชียงใหม่นะครับก็ให้เหตุผลว่าผู้เสียหายเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับหากรอจนปิดสมัยประชุมก็กลัวมันจะเนิ่นนานไปนะครับจะทำให้ต่างชาติไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของไทยแล้วก็ส่งผลเสียต่อการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะครับสสท่านนี้เป็นอดีตสสพรรคก้าวไกลนะครับก็ถูกขับออกจากพรรคนะครับตอนนี้มาสังกัดพรรคไทยก้าวหน้านะครับ ข้อหาเรื่องหรือว่าเรื่องที่ถูกขับออกจากพรรคก็เรื่องนี้แหละครับนี่นะฮะ ตอนนั้นก็คือไปล่วงละเมิดทางเพศ ทีมงานหาเสียงนะครับ จนถูกพรรคขับออกจากพรรคนะครับตอนนี้ก็มาสังกัดพรรคใหม่ก็ยังใช้นิสัยเดิมๆอยู่นะครับทางอาจารย์วันนอร์นะครับประธานสภาก็เปิดเผยว่าได้บรรจุเรื่องนี้เป็นวาระเร่งด่วนแล้วนะครับก็จะ ประชุมขอมติสภาในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ ก็ ดูจากหลายๆฝ่ายนะครับทั้งสสฝ่ายค้านสสฝ่ายรัฐบาลนะครับ ท่านประธานสภาก็บอกว่า น่าจะโหวตไปในทิศทางเดียวกันนะครับคือส่งตัวสสปูอัดให้ตำรวจไปดำเนินคดีนะครับ เมื่อหลายวันก่อนนะครับก็มีสสหญิงนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเลยนะครับก็รวมกลุ่มกันมาแถลงข่าวนะครับบีบให้สสปูอัดลาออกนะครับบอกว่ารับไม่ได้นะครับกับพฤติการแบบนี้นะครับพฤติการซ้ำซากนะครับทำให้สภาเสียหายอย่างรุนแรงนะครับจากที่ติดตามข่าวนะครับทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับก็เห็นตรงกันนะครับก็เชื่อว่ามติก็น่าจะออกมาแบบเดียวกันนะครับก็คือส่งตัวสสหื่นกามท่านนี้ให้ตำรวจดำเนินคดีนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอดูวันพฤหัสนี้นะครับว่าสภาจะมีมติออกมาเป็นแบบไหนนะครับแต่เชื่อว่าคงจะส่งตัวแหละนะฮะถ้าส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีนะครับก็ถือว่าเป็นสสท่านแรกเลยนะครับนี่นะครับเท่าที่ติดตามข่าวการเมืองมาก็นานอยู่นะครับน่าจะเป็นสสท่านแรกที่ถูกสภา โหวตให้ส่งตัวให้สส ให้ตำรวจนำตัวสสไปดำเนินคดีนะครับนี่นะครับจะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับนี่คนคนแบบนี้อันตรายครับ อย่าให้มียศมีตำแหน่งนะครับนี่ขนาดแค่สสปลายแถวนะครับไม่ใช่สสคนดังเลยนะครับนี่นะฮะดังอยู่แต่แต่ดังในเรื่องที่ไม่ดีนะฮะนะฮะ ขนาดสสปลายแถวยังยังยังทำตัวแบบนี้นะครับไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับทำแล้วทำอีกนะครับทำซ้ำนะครับ พฤติกรรมแบบนี้นะฮะ ก็ส่งตัวให้ดำเนินคดีไปเลยนะครับอย่าได้ให้มียศมีตำแหน่งอะไรต่อไปเลยนะครับ